ยุคติดคือที่สองประมาณที่ชมรมคนติดคือประกอบไปด้วยอีเร็วยิ่งกว่าแสง เจมนักวับขี้หลงขี้ลืม พี่หมีเปาปลาเข็ม
แกงปลา
ซอซอเกมเมอร์
ก็ง่ายเกิน
กิมจอมพลัง ของพวกเราคือ ชมรมคนติดคือ ตอนที่สี่กันแล้วติดคือติดคือ ไปกันเลยนะฮะหลังจากที่ปราบอุปกรณ์เสร็จ ก็อะไรนะลืมแล้ว <laughs> ปึ๊บ ฟันเลยอุ้ยดอกละสามสิบนะฮะ แจ๋วเลยอ่ะ คือแจ๋วเลยนะฮะ ประมาณนี้ ไปข้างบนต่อนะครับ หึอะไรนี่เรากำลังจะเข้าไปยังดินแดนที่สับสูญ มันมีเหตุผลที่ดินแดนนั้นหายหาบสูญไป ถ้าเจอ monster ที่น่ากลัวเกินไปจงวิ่งหนีซะอ่ะได้เลยตามนั้น เชื่อที่คุณแมวเพอพูดนะฮะตามนั้น ซากปรักหักพังนะครับของรูปปั้นท่านผู้เฒ่าอืม ตำนานกล่าวไว้ว่าท่านผู้เฒ่าเป็นผู้สร้างโลกแต่มันก็เป็นเพียงนิทาน ถ้าเราเจอ monster อะไรก็ตามเราควรจะกำจัดมันให้หมด เพราะว่าเราจะเจอพี่สาวของเจ้าอยู่ข้างในนั้น ไปกันเลยอุ้ยเลเวลสิบห้าเราเลเวลสิบเก้าโอ้ชิวๆ ถ้าปรักหักพังของท่านผู้เฒ่า เอาไปชื่อคลิปดูอ่าน ปุ๊บ โดดหลบเลยเฮ้ยอะไรอะศัตรูใหม่นะฮะโอ้โหมีดาบด้วย โอ้อัศวินกะโหลก <laughs> จะว่าไปมันก็เหมือน แต่ไม่ได้ขี่ม้าใช่ไหม <laughs> เย้ย แต่เอาจริงนะตีไม่เข้าเลยดูดิโอ้โห ต้องกิ้งหลบอย่างเดียว เราลองเวทเฮ้ยเวทเข้าอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวอัศวินกะโหลกแป๊บนึงเก็บกล่องนี้ครับ เอาล่ะได้อะไรเอ่ยปุ๊บ ดาบนะฮะ โอ้โหไม่ดีไม่ดีเลเวลห้าจะด้วยไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวให้ดูของเรานะ ของเราก็จะประมาณนี้นะ อุ้ยมีดาบนี้ด้วยอืม จะติดลบเวทไม่เอาเอาเวทแบบ ให้แบบเพิ่ม damage สูงๆอะ เรียกว่าแจ๋วเลยนะครับ เฮ้ยเจ้าอัศวินกะโหลก นี่ไง ปุ๊บ เรียบร้อยครับสีมองเทงแล้ว <laughs> ตุยเลยอ่ะ เฮ้ยปุ๊บโหกี่ตัวเนี่ยห้าตัวนะโอ้โห ปุ๊บยิงหลบอย่างนี้แล้วกัน ชึบ นี่แน่ๆแพทเทิร์น นั่นแหละฮะ โอ้โหเรียบร้อย อืมอร่อยเลยเวล เห็นบอกว่าภาคสามจะมาเดือนสิงหา ภาคแรกจะจบกี่โมงไม่รู้ ภาคสองโอ้โห น่าจะนานนะเล่นภาคสองต่อจากภาคแรก เอาภาคแรกจบกัน เดี๋ยวภาคสามอะไรนะ สิงหาคมใช่ไหม ปีที่แล้วนี่เล่น เออ ไอ สี่ ไป Cat Quest ภาคสามนี่แหละ จะมาเดือนสิงหาคมนี้ ก็เป็นเกมใหม่ยุติคืน ประจำยุติคืนที่สอง ใช้คำนี้เลยกัน นั่นแหละฮะ เฮ้ย อืม หลบได้ อะไรเรา เอาล่ะ ตรงนี้ก็มีกล่องครับ มาดูซิได้อะไรเอ่ย ปุ๊บ หมวกนะ หมวกผู้ภักดี อุ้ย เลเวลสิบเลยเหรอ โอ้ ดีที่อัพมาได้นะฮะ เดี๋ยวดูดิ หมวกเลเวลสิบ อ่ะ เอาเป็นว่าแบบ ให้เวทพีมันลดนิดนึงแล้วกันนะฮะ เวทเพิ่มมาบวกสิบ น่าแจ๋วอยู่ อ๋อ เหลือตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห ว่าไงจ๊ะ เย้ย อืม เอาเวทไฟหน่อยเป็นไง เรียบร้อยผ่านนะครับ เอาว่าพี่สาวของเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ ออกไปจากที่นั่นกันเถอะ แล้วดูรอบๆด้วย เผื่อเราจะเจอเบาะแสอื่น ซึ่งเล่นมาตั้งนานไม่รู้ว่ากุญแจหามาจากไหนไม่รู้ การจะเปิดกล่องทองนี่ไม่รู้ว่าเปิดยังไงครับเกมนี้ เหมียวเจ้ารู้สึกไหม อะไรอะ เฮ้ย
Oh my god.
What What is a multiverse <laughs> multiverse อะไรครับนี่ พระเจ้าเราอยู่ที่ไหนกันนะ โอ้ มันจ้าซะเหลือเกิน เผื่อพ้นโลหิตหมู่กองกำลังเริ่มเล่นบันทึกสองสองศูนย์หนึ่ง เย้ย โอ้โห นี่มันคนละเกมกันเลยนะเนี่ย อันนี้ท่านเทพมนุษย์ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเรื่องนั้นบ่อยเลย เอากดข้าม <laughs> ไม่ทันอ่านเลยเมื่อกี้ มือไปโดนนะ เอาเอาใหม่เอาใหม่ มาใช้เวลาสักพักนะครับ แต่ข้าได้กำจัดหลอมรวมพลังแห่งมังกรเข้ากับเหล่าแมวแล้ว เทพมังกรแหละดูทรง เอ้ยไม่ดี เทพมนุษย์ เทพมนุษย์ ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะเรียกการสร้างของข้านี้ว่าโลหิตมังกร อ่า วาร์ปไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะเหมียว ก่อนอื่นอ่ะ ออกไปจากที่ก่อนละกันที่นี่นะ ไป เย้ยมาอีกแล้วนะ ดาโค้ด ไอ้เจ้าบ้านี่ มาอวดดีใส่ข้าทีดี แล้วพี่สาวเจ้า โอ้โห เหนื่อยเลยนะครับ แล้วพี่สาวเจ้าจะต้องใช้ชดใช้ เอ๊ะ เดี๋ยวใครคือเอเลี่ยนนะ อ้าว รอไก่ปูแล้ว <laughs> ว่าเอ้ย ใครคิดว่าเราคงต้องเล่นตามเกมไปก่อนแล้วล่ะ เวลอัพไปที่เรียบร้อย โอ้โห เอาละมังกรตัวต่อไป ล้มตัวนอนบนน้ำ ราคาจะมุงๆไปหน่อยเมื่อกี้ แต่ข้ามั่นใจว่าหอนาฬิกาช่วยเราได้ ไหนดูสิ เห็นเขาบอกว่าให้ไปล้มมังกรในน้ำ เราจะเดินในน้ำได้แล้วเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้เดา <laughs> ไม่เคยเล่นเด้อ อืม เอาล่ะเราก็ไม่ฟาร์มเลยนะครับ อันนี้เป็น side quest นี่ เจ้าคือโลหิตมังกรสินะ ถูกต้องที่สุดและจะไม่มีมังกรตัวไหนขวางทางเราได้ ข้าเห็นแล้วอ่ะ แต่เจ้าน่ะ เดินบนน้ำได้เพื่อสำเร็จสิ่งนั้น งั้นข้าเขียนแผนที่ให้นะ ไหน เฮ้ยติดขัดอะไรอย่าได้กังวลที่จะถามหอนาฬิกา อือฮึ เดี๋ยวรับ quest ด้วยมา อ้าวโลหิตมังกร เดินบนน้ำแล้วแมวไม่อ่านแล้วกัน เอ้า จะรับ quest มันเป็น quest เสริมนั่นนี่ รับไม่ได้แล้วกัน ต้องไปรับตรงกระดานเออ ไปที่เขาบอกแล้วกัน ชืบ เย้ย ตกใจหมดใช้ skill เดินห่างๆแล้วกัน <laughs> เสียวๆ อือหือ เอาวิ่งไปเลยแล้วกัน อุ้ย มังกรสีฟ้า เย้ย แปลว่าเราต้อง เดินไปฝั่งมังกร อ้าว เดี๋ยวก่อน โย ทำไมเดินไม่ได้อะ มันเดินไม่ได้แล้วก็นะ <laughs> รู้กันแล้วใช่ไหมว่าผมจะทำอะไรอ่ะ ผมนี่ยังไงล่ะ ปิดเลย <laughs>
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย้